ดูบริเวณรอบนอกของพระธาตุภูเพ็กนะครับ อีกชุดครับ บรรยากาศรอบนอกนะครับ มีวัด มีกุฏิพระ มีพระ จำวัดอยู่นะครับ มีพระอยู่ประจำครับเดินรอบๆที่ตำนานว่ามีการสร้างพระธาตุภูเพ็กกับพระธาตุนารายณ์เจงเวงแข่งกันนะครับ ผู้ชายสร้าง พระธาตุภูเพ็ก ผู้หญิงสร้างพระธาตุนารายณ์เจงเวง พระธาตุภูเพ็กใหญ่กว่าสูงกว่า แต่ไม่เสร็จแพ้ นะครับ รอบนอกนะครับ บนยอดเขานะครับ นี่ครับ ชิ้นส่วน สมัยโบราณนะครับ มีเหลี่ยมมีมุมขอบคมสวยนะครับ ถ้าเสร็จ สมบูรณ์จะสวยใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับ พระธาตุภูเพ็กตั้งอยู่ที่ตำบลนาหัวบ่ออำเภอเมืองจังหวัดสกลตำบลอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ทางขึ้นบันไดสูงชันหลายขั้นนะครับ ต้องพักนะครับ ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายประจำเด็กขึ้นได้ผู้ใหญ่ขึ้นได้คนแก่ขึ้นได้นะครับ ต้องพักนะครับ เร่งไม่ได้ต้องออกกำลังกายมาด้วยนะครับ ลิบๆไกลๆนั่น เขตเมืองนะครับ สกลนคร อันนี้บนยอดเขานะครับ นี่ครับทางขึ้น อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาเช่นอย่างนี้เลย ก็มีคนมา เที่ยวชม กราบไหว้สักการะขอพรประจำนะครับ อันนี้นานๆมาทีนะครับ เคยขึ้นมาครั้งสมัยยังเรียนหนังสือเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับ เห็นว่าอยู่ไกลเคยมาก็เลยไม่มา วันนี้ครอบครัวนึกอยากมาก็เลยพามาครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ